น้องเพลงแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่ ตอนนี้นะคะ น้องตอนนี้นะคะหนูอยู่ที่ ทุ่งนา นาทุ่ง เฮ้ย
<laughs>
นี่คือต้นมะม่วงนะคะ เดี๋ยวหนูไปเล่นฟางต่อแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
มะม่วง อันนี้มะม่วงแก้วนะคะ ดกมากๆ
คุณแม่ขอกุญแจรถนะ
มามา เอาแล้วตามข้าพเจ้ามา
ว่าไหมตอนนั้นในเกมนั้นยังสนุกเลยนะว่าไหม ใช่สนุก
ได้ของรางวัลด้วย
ดีอ่ะ เออสนุกดีอ่ะ
สนุกมาก
ได้เหรอ
นี่น้องเพลงอันนี้เรียกว่าต้นนุ่นนะคะ
ฮะ
อันนี้เรียกว่า
ไหนอะไหนอะไม่เห็นไหนอะไม่เห็นนุ่นเลยสีขาวๆไม่เห็นมีเลยค่ะ
นุ่น นี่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 
มีแต่สีอะไรก็ไม่รู้ค่ะสีไม่เห็น
นี่ อัน
เหมือนเมล็ดข้าวโพดเลย
ลูกนุ่นมันเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อเดี๋ยวเฮ้ยทำไมนุ่มจังอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ข้างใจ
นุ่มแบบเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ
ข้างในมัน ใช่ข้างในมันจะเป็นปุยๆแล้วก็
อู้ อะปุ้งปุ้ง
ว้าว
เขาก็จะเอาไปปั่นนะลูก
ว้า ว
มันทำไม
ปั่นแล้วก็เอาปุยนุ่นเนี่ยค่ะไปยัดเป็นหมอนเป็น ที่นอน
หรือว่ามันตุ๊กตา
ใช่ได้หมดเลย ไป้าไป
ไปไหนต่อคะไปหาไข่มดแดงเหรอ
ช่วยหน่อยสิ
เดี๋ยวเราจะไปต่อยมะม่วงกันนะคะลุยเลย
ไข่มะม่วง โอ้โห มันจะดีเหรอตอนนี้ ต้นมะม่วงมักจะมีมดแดงโคตรเยอะเลยนะ ขอให้ทุกคนรีบ
น้องเพชรต้องเอานุ่น ไปด้วยปล่อยไป
ขอให้ทุกคน
เพราะ เราจะไม่ได้หลง
รีบ ตอนนี้นะคะ คุณแม่กำลังจะ หาไข่มดแดงเหรอคะ
ต้องจับเลยอ่ะว้าย
ค่ะ ดูสิ
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> ได้กี่ลูกแล้ว
เพลงหนูม่วงไปแล้ว
ได้สี่ลูกถุงอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยดีมาก
ได้ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่จะเอารอบสองนะคะ ตอนนี้แม่ได้กี่ลูกแล้วคะ
ได้
สี่ลูก
สี่ลูก มันดูยังไงว่ามันแก่ โอ้ มะม่วงเยอะมาก นี่มีมะม่วงสุกด้วย
ไหนอะคะ ขอมะม่วงสุก ว้าว
ลงมาลูก
สวย
หนัก นี่คืออะไรจ๊ะ
มันคือเมฆที่หนูกระโดดกระโดดไปประมาณห้าปีแล้วไปจับก้อนเมฆมาได้เมฆแล้ว ได้จับได้
มันคือปุยนุ่นจ้า
นุ่มมาก ขอหน่อย โอเคแดงๆ
น้องเพลง น้องเพลงอยากเอาไปนั่นไหม อยากเอาไปยัดหมอนดูไหมคะ
อืมทำได้เหรอคะ เธอเธอลอง
ได้ค่ะแต่ว่าต้องเก็บไปร้อยๆลูกเลย
เอ้ย เออเก็บร้อยร้อยลูก ไม่ไหว
สอยมะม่วงค่ะ อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาเด็กๆไปหาอาหารป่า ไปดูกันว่าสิ่งที่เราจะหาเจอมันคืออะไรนะคะ
มาแล้ว
ตามมาเลยค่ะ
มันคือตุ๊กแกเหรอ
ผามพาม ให้น้องเพลงเดาค่ะว่า
กบเหรอคะ
มันอยู่บนดิน
ขี้ควายเหรอคะ
มันอยู่ในขี้ควาย น้องเพลงว่ามันคืออะไร แตนแตนแต
ขี้ควายอย่างคือกองสวยค่ะแค่วะ
น
วันนี้คนก็ยังเห็นบ่ได้เลย
อันนี้นะ
นี่คือ
วิธีสังเกตว่ามันมีหรือไม่มีนี่ต้องดู
มันสะกองขี้ควายมันสะเออมันเป็นขุยขึ้นหลาย
ขุยดินนี่เป็นขุยๆแบบนี้นะเออ มันคือของโปรตีนที่หายากมากเลยนะลูก มันไม่ใช่ว่ามีให้กินตลอดนะ
เฮ้ย
มีเฉพาะหน้าแล้งนะถึงจะมี
อะไรเหรอ
เราลุยกันเลย
อันนี้นาแรก เออทำไมทางไหนมันดูแบบ
แล้วแต่อันนี้เอาก่อน
ทำไมทางไหนขี้ควายอ่ะ
นี่นี่
มันดูสดๆใหม่ๆเลย
นี่เวลาเอาซี่เอาก่อน
เออ นี่ไง เอา เอาหน้ามันออกก่อน
ออกก่อนเออต้องเห็นโตมัน
ไม่ต้องดู
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนล่ะนี่นี่นี่เจ็บอ่ะ
เนี่ย ต้องขุดแบบนี้เลยเหรอคะ
แมนนี่
ฮะ
เจอแล้ว เอาถังมาใกล้ๆแล้ว
ก็ทำอะไร
แตนแตน
อ่านเห็นมั้งพุ่นล่ะต้องหลายตัว
อยู่ลึกบ่โอ้นี่ไง
อุ้ยหลายตัวแถ
กำเลย
นี่ไงลูก
ขอจับป่ะ
จับช่วยกันแล้ว จับช่วยกันแล้ว
จับ
พุ่นล่ะ
จับมันจะไม่เปื้อนเหรอคะ
มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้โดนขี้ลูกมันอยู่ในดิน
เจ็บเลยแล้วเจ็บ มันไม่ได้อยู่ในขีดิน
อ่า
ขอ
อยู่ดิน
อุ้ย
จับแล้วมันไม่เป็นไรเหรอคะหนูกลัว
จับใส่ถังเลยค่ะ
จับเลยจับเลย
เอามาว่าวิธีการยานอย่างว้าย
เออ เก่งมาก
หล่น
นี่ไงลูกมันอยู่ในดิน
หล่น
มันไม่ได้โดนขี้ควายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยพี่น้ำแดงเก่งอ่ะ
พุ่นล่ะตั้งหลายตัวเจ็บเอา
เราเริ่ม
เฮ้ยพอแล้วน่าน่าหันน่ะ
เราจะเริ่ม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งน่าหันมันมีหลายอยู่นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพียเพียได้ขึ้นมาผักไหล
เหยียบอย่าลองอย่าพึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
เจ็บเอาพี่เจ็บเอา
นีโม่อย่าพึ่งจับ
เอ้ยนี่ไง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 
นี่โมเจ็บมูมีแกงเย็บขึ้น
ให้มันผุดออกมาก่อน
พูดล่ะอ้าว
ว้าตัวเล็กว้าว
โอ้ย
ตัวใหญ่
แก
จำไว้ฮะ
โอ้อันนี้แม่มันเหรอ
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้แม่มันบอก
ตัวใหญ่มาก แมนเออนั่นเอา
น่าจะน่าจะ
อ๋ออันนี้แม่แม่มันไม่เอา
พี่น้องมีโมพี่มีโมสอง
เฮ้ยตัวนี้มันยังดิ้นอยู่เลย
มีโมเอา
เอาอยู่บ่
ไม่กล้าจับ
ใส่เออนั่นล่ะ
เดี๋ยวใส่ในนี้เลยเหรอคะ
แมน
โอ้ตัวใหญ่มาก
พูดล่ะเด็กน้อยมันจับว่าเป็นมันหมุนนะพูดล่ะพูดล่ะมัน
เนี่ย นี่คือ วิธี
โอ้
โตบักหลายได้นะหนูพูดน่ะ
เร็วๆลูกเร็วเร็วเร็วน้องเพลงตรงนั้นตรงนั้นตรง
หมุนลงไปน่ะพูดล่ะ
จับ
นั้นเต็มเลย
หนูจะจับตรง
เบิ่งเดีย
นี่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 ตรงนี้ดำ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 
นี้ มา
เยอะแยะ
ไม่เอาหนูจะจับบนนี้
จับแม่มิโม
เอ็ดอุ้ย
เออป้าแจงกุดจีกับแมงจีนูนต่างกันยังไง
สามสิบเอ็ดแล้วก็
กุดจีมันก็ไม่อยู่ในนี่แหม่นี่ขี่ควายนี่แหม่
แปดสามสิบ สอง
แต่แมงจีนูนเนี่ยแบบนี้
นะ
เอ็งนั่นกินกินยอดใบไม้อ่อน
สามสิบสอง
มันมันอยู่ในใบไม้ชีวิตมันน่ะ
เจ็ดสิบเกา
แมนกินใบไม้อ่อ้นไม่ได้อยู่แบบนี้
เออแต่ว่ากุดจี
สอง
เจ็ดสิบเก้า
นี่คืออยู่ในดินตลอดชีวิต
เออ
สาม
เออ
นี่แหละ
เจ็ดสิบเก้า
ก็เป็นฤดูแบบเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอันนั้นสิกินใบไม้
แปดสิบแปดสิบเอ็ด สามแปดสิบสอง
อืม มีอันนี้มีเฉพาะหน้าแล้งเนาะ
แปดสิบสาม แปดสิบสี่
หน้าแล้งเดือนสี่เดือนห้า
มีเฉพาะหน้าแล้งเดือนสี่เดือนห้า
สามสิบสี่
ก็คือเฉพาะ
นอกนั้นก็หมดอายุไขของมัน
แปดสิบสี่
ประมาณเมษาพฤษภามีกินมีแค่นี้นะคะหนึ่งปี
แปดสิบห้า แปดสิบหก
หลังจากนี้ก็ไม่มีละ
พฤษภาบ่ค่อยมีแล้ว
สามสิบสี่
เออพฤษภาไม่มีละ
ส่วนมากสิ
สามสิบ
เมษานี่ก็
สามสิบ
แปดสิบ
โดนแล้ว
สามสิบห้าสามสิบห้า
เจ็ด แปดสิบแปด
ฮะ
สามสิบห้าแล้วก็
โอ้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
แปดสิบเก้าเก้าสิบ
ช่วยกันจับแมงกุดจีนะคะ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสอง
ตอนนี้สถานการณ์อยู่ในถังปริมาณของเราได้เท่าไหร่แล้วคะ
สามสิบหก
เก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้า
สาม
นี่เยอะแล้วนะคะ
สามสิบเจ็ด
เก้าสิบหก
สามสิบแปด
เก้าสิบเจ็ด
สามสิบแปดสาม
เก้าสิบเจ็ด
สามสิบแปด
เก้าสิบเจ็ดแล้ว
สาม
เก้าสิบเจ็ด
สามสิบสาม
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด
โอ้ย โอ้ยใครมามาทำทำมาแบบเนี่ย
เก้าสิบเก้า
เป็นโมก็จะหาอะไร
เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายก็ครบหนึ่งร้อย
อืม
ไม่ให้หรอก
โอ้เยอะมาก
เยอะมากเลยค่ะ
น้องเพลงรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาขุดแมงกุดจี่วันนี้
รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์มาก
รู้สึกว่าอะไรบ้างคะ
รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่ที่สุดเลยค่ะ
Amazing ไหมคะ
ค่ะ
น้องเพลงเคยดูในทีวีว่าแมงกุดจี่มันเป็นยังไงใช่ไหม แต่ไม่เคยเห็นของเคยดูไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่เคย
ไม่เคยเหรอคะ
ไม่เคย
น้องเพลงได้เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบ
สรุปว่าน้องเพลงได้กี่ตัว
แปด เจ็ดสิบแปดตัวแล้ว
เจ็ดสิบแปดพี่น้ำแดงได้
สองร้อย
โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวให้รางวัลเป็นคั่วแมงกุดจี่หนึ่งนะ
คนที่ชนะได้ คนที่ชนะได้รางวัลเป็นแบบนั้น ต้องกินทั้งสองร้อยตัวเลยนะ
ไม่เอา
กินข้าวเหนียว
เออไปเบิ่งก็ได้เก็บมาแกงน่ะ
กับข้าวเช้านี้นะคะ
มันกินข้าวเหนียวมันข้าวเจ้ามันก็กิน
มีน้ำพริกเห็ด
ข้าวเหนียวแซ่บกว่าข้าวเจ้า
ไปโคกพ่อหลายๆไปมันบ่เอามันบ่จัก
น้ำพริกกุ้ง น้ำพริก
กินข้าวเหนียวแซ่บกว่าข้าวเจ้าที่หอมกว่าข้าวเจ้าตัวมันมา
น้ำพริกสดแล้วก็ ซุปหน่อไม้ส้มนะคะ นี่
มันนี่มันหอมก็กินข้าวเจ้ามันกินแต่ข้าวเหนียวมันตัวแบบนี้
อันนี้แมงกุดจี่
กด
เป็นของว่าง
หอมมาอยู่หมอไอ้ที่ทางเสียเนี่ยไปรับจ้างรับใบที่ทำบ่เว้ย
เพิ่นกินหยังก็ซิมเบิ่งตัว ทำเป็นไฟมอมเบิ
ไม่กินไม่กิน
อันนี้คือ
ดอยู่นะ
แมงกุดจีนะคะ ตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ อุ้ย
แนวแนวมันสำเนียง
ตัวเล็กๆ กินก็
ไปขายตลาดเขาเก่าดีดีเลย
บางบางคนก็กัดเลย
อันเนี้ย
แต่บางคนก็เอาไอ้นี่ออกก่อน กัดแกะเปลือกมันก่อน
น้องก็
กินทุกปี
ยาแซ่บอยู่บ่ยา
แซ่บอยู่
แซ่บเลยมันเป็นจังได
มันเบิ่งเปียง
บ่คิ้วบ่
บ่เดี๋ยว
เขาจะเอาข่อยลงเด้อ อ่าห่อขนมหมก ถ้าถ้าภาษากลางเรียกอะไร ขนมเทียน อืม
อืมฮู้จักดอกฮู้จักดอกเขาเอิ้นขนมมกล่ะ
ขนมเทียน ขนมหมกนะคะไส้ทำมาจากมะพร้าว ถั่วเหลือง
มันก็จะไปอยู่ที่เดิม
เฮ็ดไปเฮ็ด
น้องเพลงนั่งลง
แหมสิได้เฮ็ดเป็นเด้
อ้าวแข็งแรงแข็งแรง เป็นร่มโพล่มใจ ของลูกลูกหลานๆแข็งแรงหลายๆอ่านน้ำเพลงบ้าง
เอิ้นไผมามาสูงนำได้ล่ะล่ะเอิ้นไผมา
เอาต้องอ่านดู
นั่นน่ะ
ต้องอ่าน
หัวโล้นๆน่ะนะน้องเพลง
อ่า อ่า ให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพ ขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรง
บอกไปแม่อยู่ปกครองเด้
เฮงๆรวยรวยเด้อ
อ เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
เป็นเองเด้อสา
เป็นนายเจ้า อย่าดื้ออย่ามึนค่ะป้าว่านี่ก็ได้บอกเขาความแน่
ไงแล้ว
อยู่อีก
โดนโดน
ได้โดนพุ่นละ
อ่าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง เป็นลมโพลมใจของลูกของหลานนะน้องเพลงบ้าง นี่อ่าน้องเพลงอ่ะอุ้ยครับ อะไรสุขภาพแข็งแรง
อันนี้เป็นคุณย่า ที่ ที่อาวุโสสุดในบรรดาคุณย่าทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ
สาธุ
ถูก